ในชีวิตของคนเรานะครับ ย่อมเจอปัญหามากมายในชีวิต วันนี้เราก็มาฟังความคิดเห็นของ คุณอาริชยาหรือ คุณติ้งนะครับ ในการแก้ปัญหาเรื่อง ทางพ้นทุกข์ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP 2 อย่างเต็มรูปแบบนะคะ การพ้นทุกข์ที่อาจารย์หรือที่ได้ถามข้อมูลเข้ามาเนาะการพ้นทุกข์ของพี่ต้องติ้งก็คือว่าทุกข์มันมีหลายแบบ ทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางความรัก ทุกข์ทางเงิน ทุกข์ทางสภาวะแวดล้อมในเรื่องของการทำงานนะคะ ในเรื่องของการทำงานเราก็มีหลายแบบนะคะ เราจะทำยังไงให้มันมีการพ้นทุกข์เราก็ต้องศึกษาตัวเองก่อนว่าทุกข์ที่เราได้มาเนี่ยมันเกิดจากอะไร วิธีการแก้ปัญหาก็ไม่ได้ยากหรอกค่ะ ก็คือหนึ่งเราต้องรู้สาเหตุก่อนว่าการที่เราได้รับทุกข์ครั้งนี้มันแก้ไขได้ไหม
ครับ
มันแก้ไขได้ก็แก้ไข แก้ไขไม่ได้ก็ค่อยๆแก้เพราะ
ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันเช่น
ค่ะ
ทุกเรื่องอะไรบ้าง
ของ
หนึ่ง
จ้ะของพี่ติ้งก็ทุกวันนี้นะคะ ทุกข์ ไม่เคยมีความทุกข์
อ๋อ
ทุกข์ก็เกิดจากปัญหาหนึ่งมันเป็นปัญหาครอบครัว
อืม
สองที่เราแก้ได้แก้ได้และแก้ไม่ได้
อืม
แก้ได้
และ
แก้ได้
พี่ติ้งแก้ยังไงบ้างครับในเรื่องของปัญหาครอบครัว
ก่อนหน้านี้แก้ยากค่ะ เพราะเราโตคนเดียว
ต้องปลดกระดุมก่อนไหมครับ
เพราะเราโตคนเดียว หาเงินคนเดียว แต่ในเรื่องของตรงนี้พี่ติ้งคิดว่า มันไม่มีอะไรตอบโจทย์ได้ทั้งหมดในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของการเงิน
อืม
เพราะว่าเราอ่ะต้องแยกใช้แยกกิน
อืม
เพราะเรามีลูก ลูกก็เรียน แม่ก็ต้องใช้
อืม อืม
ครอบครัวบางครอบครัวไม่ได้เหมือนพี่ติ้ง
มีการจัดสรรปันส่วน
ใช่ค่ะคือมันเป็นข้อดีของพี่ติ้งที่เกิดมาในเรื่องของการมีคนอุปถัมภ์
อืม
ซึ่ง
อืม
มากน้อยเพียงใด อันนี้พี่ติ้งไม่ขอเอ่ยนะคะ เพราะว่ามันเป็นความลับของครอบครัว
อืม อ๋อไม่เป็นไรครับ
ส่วนการทำงานทุกข์มันเกิดจากอะไรอะถ้าเรารับฟังข้อปัญหาในเรื่องของการทุกข์ เราก็จะรับฟังข้อปัญหาของแต่ละคนได้ก็เอามาแชร์กัน
อื ม
แชร์คือการไม่ได้พูดว่า ไปพูดใส่คนนู้นใส่คนนี้ แชร์คือเราเกิดแบบนี้
ร่วมกันแก้ปัญหา
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
รวม รวมสมองกัน
ใช่ค่ะ
เนาะ
คือพี่ติ้งก็เคยมีปัญหาเหมือนกัน แต่ได้รับคำ ติชม ได้รับการบอก ได้รับการสอนจากท่านผู้ใหญ่
อืม
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้มาทำงานที่นี่
อืม
ที่นี่คือเป็น อารยธรรมเนาะ
อืม
คือในสิ่งก่อนนี้เราเคยเป็นระดับหัวหน้า ตอนนี้เรามาเป็นระดับอีกระดับหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็ต้องปรับก็คือไงให้เข้ากับทุกคนได้
อืม
ทั้งความรัก
อืม
ความเมตตา ความกรุณาทั้งที่ก่อนหน้านี้พี่ติ้งไม่เคยได้รับจุดตรงนี้
อืม
เพราะเจอแต่การออกคำสั่ง
อืม
พอมาเจอพี่ติ้งทำงานตรงนี้ก็คือพี่ติ้งก็เป็นลูกน้องเขา เพราะฉะนั้นพ้น
มีเอ่อ
มันไม่มีคำว่าสิ้นสุดค่ะ ในเรื่องของการพ้นทุกข์
อืม แล้วมีไหมว่าถ้าสมมติว่าเรามีความทุกข์แล้วเราเอากลับไปคิดเนี่ยเราใช้หลักอะไรในการแบบว่า ปรับกับความคิดของตัวเองว่าเพื่อไม่ให้การทุกข์มากเกินไปกว่านี้เราใช้ทำอะไรบ้าง
อ่า ค่ะที่อาจารย์ถาม ว่าทุกข์อ่ะหนูก็แก้ไขด้วยวิธีก็คือคิดหาวิธี
เช่น
ว่า เหมือนอย่างทุกข์ของเรื่องการทำงาน มีการติชมมาเราเป็นแบบนั้นไหม
ยอมรับเนาะ
ยอมรับความเป็นจริงไหมคือเราจะแก้ไขยังไงก็คือคุยเพราะฉะนั้นในโลกใบนี้ค่ะพี่ติ้งก็43แหละ มันไม่มีวิธีไหนที่จะแก้ได้นอกจากว่าช่างมันเถอะ
ช่างหัวมันโอเค
ใช่เพราะมันเป็นศัพท์ที่ง่ายๆ แต่กลับไปนอนคิดนะคะ
เออ
ว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์
เออโอเค
เพราะฉะนั้นก็คือมันมีวิธีเดียวก็คือเดินผ่านปัญหานั้น แต่ปัญหานั้นมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่เราต้องโคทุกวัน
อืม
พยายามทำจิตใจให้มันดีในเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยมาทำงานให้มันดีทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดี
ให้ดีที่สุด
ที่ได้รับมอบหมาย แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือผลตอบรับในเรื่องของผู้ร่วมงานที่เขา
อ๋อ อืม
ใส่ใจเรา
ครับ
การที่เราจะใส่ใจนะคะพี่ติ้งขอบอกเป็นคติประจำใจแล้วกัน
โอเค
การที่เราจะใส่ใจใครเราต้องใส่ใจตัวเราเองก่อนก่อนที่จะให้ใจกับคนอื่นไม่ว่าจะครอบครัวความรักลูก
อีกก่อนเออ
สามีแล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกอย่างนั่นแหละคือการให้ใจให้ใจยังไงให้ใจมีหลายแบบให้ใจต่อความดีให้ใจต่อคำพูดให้ใจต่อของสิ่งของตอบแทนที่เรามีต่อกัน
อ่า ครับ
มีคำถามอะไรอีกไหมคะอาจารย์
โอเค <laughs> วันนี้เราก็ได้ข้อคิดดีๆจากคุณอาริชยานะครับ ยังไงขอบคุณแล้วก็รบกวน ติดตามใน EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์